สมพงษ์อุมวานครับในช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
เมื่อคืนนี้ฝ่ายปกครองยึดยาบ้าเป็นหมื่นเม็ดที่ไหนเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟัง
โอเคครับผมช่วงนี้ก็ยังไงก็ร่วมสัปดาห์หน้าก็จะเข้าสู่ช่วงของสัปดาห์ของพุทธศาสนานะครับวันที่30กรกฎาคมนี้ก็เป็นวันอาสาฬหบูชา31กรกฎาคมก็เป็นวันเข้าพรรษาและก็ต่อด้วยเสาร์อาทิตย์นะครับหยุดยาว4วันนะครับในหยุดยาว4วันนี้ด้วยความเป็นห่วงใยในโอกาสที่จะคุณครูก็ดีหรือนักเรียนก็ดีนะครับที่จะได้หยุดยาวและก็มีโอกาสได้ทำบุญทำทานกันในช่วงของวันอาสาฬหบูชาและก็วันเข้าพรรษาในครั้งนี้นะครับหลายท่านก็ได้มีความตั้งอกตั้งใจนะครับว่าเข้าพรรษานี้ก็จะงด เครื่องดื่มอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็ตั้งอกตั้งใจไว้นะครับ <coughs> ทางส่วนของท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับท่านดร.กมลรอดคล้ายนะครับก็ได้มีบัญชามาถึงโรงเรียนต่างๆนะครับทั่วประเทศนะครับก็ขอให้สถานศึกษาทั่วประเทศได้มีการจัดกิจกรรมหรือนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับวันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับและก็เชิญชวนให้นักเรียนผู้ปกครองตลอดจนชุมชนนะครับร่วมกิจกรรม ในวันดังกล่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นการแห่เทียนเข้าพรรษาหรือทำบุญที่วัดตลอดจนเรื่องของการบำเพ็ญเรื่องจิตอาสาให้กับนักเรียนนะครับก็คือเรื่องของการทำความสะอาดวัดหรือศาสนสถานต่างๆซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ลูกหลานนั้นกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนนั้นเป็นพลเมืองที่ดีและมีทัศนคติที่ดี ต่อการพัฒนาตนเองมีจิตสำนึกและเกิดความรักและความภาคภูมิใจในวิถีชีวิตวัฒนธรรมของพุทธศาสนานะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เป็นห่วงนะครับในวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคมนี้นะครับเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปทางท่าน ปริญญาธรเสนาครับผู้อำนวยการสพม 22 นะครับก็ได้มีการเชิญชวนผู้อำนวยการโรงเรียนและก็เพื่อนครูนะครับที่มีความประสงค์อยากจะส่งผลงานเชิงประจักษ์หรือว13นะครับมาร่วมรับฟังนะครับว่าจะมีวิธีการหรือแนวทางวิธีการดำเนินการอย่างไรนะครับในการที่จะเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะเป็น 49 เชี่ยวชาญนี้นะครับมีวิธีการอย่างไรก็ได้เชิญวิทยากรมาให้ความรู้นะครับและก็รับฟังกันนะครับก็ขอเชิญท่านที่สนใจกันแล้วกันนะครับที่ห้องประชุมของสพม 22 ในวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคมนี้นะครับพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทางท่านรัตนาศรีเฮรันเลขาธิการกคศนะครับก็ได้มีการประกาศสำนักงานกคศเรื่องผลการพิจารณาคุณสมบัติของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้ขอมีวิทยาฐานะหรือเลื่อนเป็นวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษและวิทยาฐานะเชี่ยวชาญนะครับล่าสุดก็มีมติออกมานะครับมีอนุมัติทั้งหมด14รายนะครับไผเป็นไผก็ดูกันแล้วกันนะครับวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษมี1รายเชี่ยวชาญ11รายแล้วก็สังกัดอาชีวศึกษานะครับวิทยาฐานะเชี่ยวชาญอีก2รายรวมแล้วก็เป็น14รายดูแล้วก็ยังไม่มีคณะของพวกเรานะครับก็คงต้องรอกันต่อไปนะครับเรื่องของผลการประชุม กคศครั้งที่ 8/2558 นะครับซึ่งมีท่านพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานอยู่นะครับก็ได้มีมติออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายและแต่งตั้งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งหมด4รายนะครับนะก็มีการโยกย้ายท่านพินโยจันทวงศ์นะครับผู้อำนวยการสพมเขต34เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการเขตสพมเขต12นะครับนครศรีธรรมราชและพัทลุงนะครับจากเหนือไปใต้เลยนะครับแล้วต่อจากนั้นก็ตั้งท่านสิทธิชัยมูลเขียนผอ.สพม35ลำปางลำพูนนะครับไปเป็นผอ.สพมเขต34เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแล้วก็ตั้งท่านทองปอนศาสตร์อ่อนนะครับผอ.สพมเขต36เชียงรายพะเยาไปดำรงตำแหน่งผอ.เขต35ลำปางและก็ลำพูนนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังได้มีการ กำหนดประชุมสัมมนาอกกสเขตพื้นที่และอกกสที่กกสตั้งในส่วนภูมิภาค4ภูมิภาคนะครับ โดยครั้งที่1นั้นจะมีการประชุมสัมมนาในภาคกลางนะครับ 10-12 สิงหาคมที่แอมบาสเดอร์จอมเทียน จังหวัดชลบุรีนะครับโดยมีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด660คนจาก62เขตและก็3ส่วนราชการนะครับครั้งที่2ภาคเหนือจัดระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 สิงหาคมนะครับที่โรงแรมคุ้มภูคำจังหวัดเชียงใหม่ผู้เข้าร่วมประชุม510คน51เขตนะครับครั้งที่3อีสานบ้านเราครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะจัดช่วงวันที่2ถึง4กันยายน 2558 นะครับที่โรงแรมพลูแมนจังหวัดขอนแก่นโดยผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด760คนจาก76เขตนะครับภาคครั้งที่4ภาคใต้นะครับจัดช่วงวันที่9ถึง11กันยายน 2558 นะครับที่โรงแรมเดอะรีเจนซี่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด360คนใน36เขตนะครับในวันที่22ที่ผ่านมาครับท่านประคองศิลป์เมืองซ้ายอุปนายกสมาคมพสนทำการแทนท่านนายกสมาคมพสนนะครับก็บอกว่า ในช่วงของระหว่างวันที่19พฤษภาคมถึงวันที่19มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็มีสมาชิกพสน นะครับเสียชีวิตนะครับทั้งหมด10รายนะครับสมาชิกมีหน้าที่จะต้องสงเคราะห์ศพละ25บาทนะครับก็เป็นเงินคนละ250บาทนะครับสำหรับญาติผู้ถึงแก่กรรมในช่วงของงวดที่7เดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็จะได้รับเงินจัดการศพและเงินสงเคราะห์ศพนะครับครอบครัวละ 210,335 บาทนะครับจากสมาชิกที่เรียกเก็บทั้งหมด 9,145 คนนะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับท่านว่าที่ร้อยตรีธีรวัฒน์จำปาใจศรีประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอุเทนพัฒนานะครับก็บอกว่าจะจัดงานใหญ่58 ปีวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนอุเทนพัฒนานะครับวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคม 2558 นะครับก็จะมีทำบุญเลี้ยงพระถวายภัตตาหารให้แด่พระสงฆ์จำนวน9รูปในภาคเช้านะครับแล้วก็มีการทอดผ้าป่าการศึกษาซึ่งการทอดผ้าป่าการศึกษาในครั้งนี้นะครับก็ได้รับความเมตตาจากท่านมานพสุสิงห์ครับรองอธิบดีกรมทางหลวงชนบทนะครับให้เกียรติเป็นประธานในฐานะเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนอุเทนพัฒนานะครับตกตอนเย็นก็มีงานสายสัมพันธ์ทานน้ำใจคืนสู่เหย้าชาวอุเทนพัฒนา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปที่หอประชุมไทยย้อ1โรงเรียนอุเทนพัฒนาครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมครับถ้าลูกหลานจะเรียนที่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมตอนนี้โอกาสดีแล้วเพราะว่าเขาเปิดหลักสูตรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์4 ปีอันนี้ปวชม.6 เนี่ยมาเรียนได้แล้วก็ที่จบปวสแล้วมาเรียนได้มีอยู่3คณะคือเทคโนโลยีเครื่องกล2 ปีเทคโนโลยีอุตสาหกรรม2 ปีและ เทคโนโลยี การไฟฟ้าอุตสาหกรรมอีก2 ปีนะครับรับถึงวันที่15 สิงหาคมนี้ครับที่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยนครพนมครับ แม้วันนี้เห็นน้องปิ๊กเขาเอาพิซซ่ามาโชว์ทาง Facebook แล้ว